รหัส 9031 ค่ะ 9031 ค่ะคุณพี่สำหรับตัวนี้นะคะเป็นงาน 3 พับใบยาวค่ะ 3 พับใบยาวนะคะ พรึบ รุ่นนี้ราคาดีเหมือนเดิม 990 บาทค่ะคุณพี่ 990 ฐานกระเป๋าอยู่ที่ 7.8 นิ้วค่ะ 7.8 ความสูงอยู่ที่ 4 นิ้วค่ะ 7.8 คูณ 4 หนังเป็นงานหนังออยเรียบค่ะ โลโก้ของเขาเป็นโลโก้สิงคู่ป้ายแบรนด์ Peridot เหมือนกันตัวนูนนะคะ ตัวนี้เย็บโค้งนูนนะ ลายสวยมาก แล้วกัญญาให้กางให้ดูคุณพี่หนังเต็มแผ่น ไร้รอยตัดต่อเป็นงานหนังวัวเต็มแผ่น อันนี้ถ้าวัดความยาวก็คือยาวเป็นฟุตเลยคุณพี่นะอ่ะรหัส 9031 นะคะสำหรับตัวนี้ฐาน 7.8 ความสูง 4 นิ้วราคาดีงาม 990 บาท หนัง แท้เต็มผืนทั้งด้านนอกและด้านใน ลักษณะงานใช้งานนะคะ ตัวนี้เป็นงานกระดุมแม่เหล็กสามารถใช้ได้ทั้ง 2 พับและ 3 พับ 2 พับแรกนะคะ ช่องธนบัตร 1 2 3 3 ชั้นค่ะ ตามด้วยซิปตรงกลาง 1 เส้น 1 2 3 4 5 6 ค่ะ 6 การ์ดเนาะตามด้วยใครที่มีการ์ดเยอะกว่านั้นคุณพี่แกะลิ้นตรงนี้ออกเลยกางออกมา ตรงนี้ใส่ได้เพิ่มอีก 6 ด้านล่างใส่ได้อีก 8 6 6 8 ค่ะคุณพี่ทั้งสิ้นใส่การ์ดได้ 20 ใบ รวมถึงช่องพนังเสียบสลิปต่างๆนะคะ 2 ชั้น 3 ชั้นนะ ตรงนี้ 3 ชั้น 1 2 3 เนาะช่องธนบัตรเพียบช่อง10ใส่เหรียญอีก 1 990 บาทค่ะ มีกล่องมีถุงผ้าให้อย่างดีนะคะสำหรับตัวนี้รหัส 9031 นะคะ 9031 กัญญามีสีดำมีสีตาลและมีสีแทนนะคะสีวิสกี้ขออภัยรุ่นนี้จะเป็นงานสีวิสกี้นะคะ งานหนังออย ตัวนี้คือวิสกี้ค่ะคุณพี่สีตาลค่ะ ตาลนะคะ สีดำค่ะ 9031 ดำตาลวิสกี้ค่ะ